อุ้ยลูกใหญ่มากเลย แต่ว่ามันจะใหญ่ได้กว่านี้อีก เราต้องรอให้มันใหญ่กว่านี้นะคะ อันนี้เราเราเราพูดไม่ได้นะว่ามันเป็นลูกอะไรนะคะ คอมเมนต์ก็ไม่ได้นะคะ เราต้องเข้าใจกันนะคะ ว่ามันเป็นลูกอะไรนะคะ ผลไม้ที่เรารู้กันเราต้องว่าอย่างนี้นะคะ บรรยากาศบ้านบ้านลุงกับป้านะคะ ข้างบ้านก็จะเป็นทุ่งนา อ่าข้างนี้ก็จะเป็นต้นไม้ น้องสมาย สวัสดีค่ะ น้องสมายไม่สบายวันนี้ก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ
ตอนนี้มันจะมี พามกิน มันคือพัมกิน
ข้าวก็ยังไม่เขียวเท่าไหร่ แต่ว่าตรงนี้มันเขียวมากเลย มันอยู่ในร่มมันก็เลยเขียว เรามาชมบรรยากาศบ้านลุงกับป้า โอ้ลำไยต้นนี้ได้กินแล้วปีนี้ ดกมากเลยอุ้ยมีอะไรตรงนี้ด้วย เออมีรังนกด้วยค่ะ มีรังนกอยู่ตรงนี้ด้วยใกล้ๆ
ไม่เห็น
เห็นไหมเห็นไหม ไม่เห็นเลยมันแดด นี่ไงนี่ไงรังนกรังนก มีรังนกตรงนี้ด้วยร่มเย็นมากเลย ร่มเย็นมากเลย บรรยากาศข้าง ทุ่ง มี
เอ๊ะ
มีอันนี้ด้วย
น้องสมัยเห็นพา พาเทโรเด็กเด็กเกอร์ไหมนั่นนั่นนั่น
ไหนไหน
นั่นนั่นนั่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นไหมคะ
ตรงตรงต้นไม้ตรงตรงเสาไม้น่ะนะเห็นไหม
นี่ไง ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากเลยไปแล้วไปแล้ว
พาเทโรเด็กเกอร์ มันคือทายาทไดโนเสาร์
เห็นไหม อืม
ฮะ
มันคือทายาทไดโนเสาร์ไง
ไปแล้ว ฮะ
อืม
ฮะ
พยาไดโนเสาร์
ใช่
มันคือจิ้งเหลน ไปแล้วโอ้เยอะเลยนะเนี่ย ทุกคนเยอะเลยนะคะเนี่ย เนี่ยน้อยนาน้อยนา น้อยนาต้นเตี้ยๆหลายลูกเลยนุ่นนุ่นนุ่น ข้างใต้เนาะ
ไม่เห็นหอยไหมเนี่ย
ไม่ไม่เห็นน้อยนา
นี่
ไหน
นี่
อ้าว โอเคไม่เห็นแล้วไปหาย่าปะ หาย่าปะ บรรยากาศทุ่งนา ทุ่งนาทุ่งนาทุ่งนา ทุ่งนาข้างบ้าน ไปไปเราไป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  กินข้าวกันกินข้าวกัน แกงหน่อไม้นะคะ อันนี้ก็คือ ผักชะอมนะคะสูงเลย จะไปดูแกงหน่อไม้กันค่ะ
บ่สวนเอาแวนดอก
อุ้ยส้มตำ
แม่เบิ่งว่าจะเปิดไฟแม่ปานนี้สวยตามมันจริง
ขึ้นได้ไหม
แกงหน่อไม้
ขึ้นได้ไหม
ยังนี่
มาขึ้นมา
โอ้ซูมหรือเปล่า
ขึ้นมาแล้ว
โอ้ซูมสมพอมันเห็น
นี่ไง สลับพิเศษ
นี่
ต้องสูงอยู่
ผักแว่นผักแว่นผักแว่น
มาบอก
แม่น
ๆแม่นักแวง แม่บ่เห็น
ละล้างแล้วบ่ล่ะ
อืม
กินเลยบ่
เข้าล่างเลยค่ะ
ปูน
ยัง
เข้าล้างแล้วเพิ่นว่า
ยังละไก่
แม่มาเข้าละอังนะ
เออ
มันเป็นน้ำน้ำมันเด้
แล้วก็ล่าง ไปล้างไม่ก็ได้เขาล้างสะอาดพอมาเด็ดหากออกให้อย่างดีเว้ย
หอยหอยหอย
มาจะละเอา
บ่พักบ้านเฮาพักบ้านหน่อย
หอยหอยหอย
แม่นบ้านหน่อย
ที่อันนี้อันนี้เขาก็ล้างเด้ล่ะเนาะ
บ่แย่ดอก
อืมเขาล้างนะเว้ย แล้วเฮาเฮ็ดไปขายเฮาก็ยังละ
บรรยากาศฝนตก อยู่บ้านสวนค่ะ อยู่บ้านลุงค่ะ